รำวงรอบที่สองชนิดกับพวกเรากิ่งแก้วโคราช โทรมาทุกคืน
รักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักได้ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินยุพินมายีมายำ เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืน
รักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
พี่อะไรคะ
พี่ละพี่อ๋อยค่ะ
พี่อ๋อยอยู่อุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพี่จะเอามะนาวไปอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ไปไว้กินค่ะไหนๆมาเพชรบูรณ์แล้วมะนาวเพชรบูรณ์น้ำดีน้ำหนึ่งต้องมาที่เพชรบูรณ์ไม่ใช่ว่ามะขามหวานอย่างเดียวมะนาวยังอร่อยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะพี่อ๋อยทราบไหมคะว่ามะนาวของเราเนี่ยค่ะเป็นของชุมชนที่ปลูกอยู่ตรงนี้เองค่ะก็ไม่ใส่ตัวนี้ไม่ใส่สาร
ค่ะ ค่ะ
เงินของพี่อ๋อยเนี่ยค่ะสนับสนุนลงชุมชนในวันนี้แล้ว100 บาทเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์ในโครงการที่เราเชื่อมโยงกันเนี่ยค่ะอาจารย์ วันนี้อาจารย์มาทำอะไรที่กลุ่มดวงทอง
คือวันนี้เราเอาผู้ประกอบการนะครับ จากจังหวัดอุตรดิตถ์เลยและเพชรบูรณ์มาเจอกันเนาะเพื่อที่วันนี้เรามาดูงานก่อนนะครับ แต่พรุ่งนี้นะครับเราจะ ทำความร่วมมือกันนะครับ สร้างเครือข่าย แต่คำว่าสร้างเครือข่ายเราคือเราจะสร้างมาตรฐานอะไรบางอย่างร่วมกัน เพื่อที่ว่าเวลาซื้อขายมะขามเราจะได้ ใช้มาตรฐานเดียวกันในการทำงานตัวนี้นะครับ
การเชื่อมโยงของวัตถุดิบที่มีอยู่ 3 จังหวัดแล้วค่ะ อาจารย์เห็นอะไร เห็นอะไรใน step ต่อไป ที่เราจะทำ
step ต่อไปที่เราอยากจะทำนะครับ ก็คือตอนนี้จะทำยังไงก็ได้ให้มะขามอะที่เชื่อมโยงกันอะแต่ต้องเชื่อมโยงในมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน จะมีการขายการส่งออก อะไรก็แล้วแต่มันจะไปยังไงเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นจริง ๆนะครับ
แต่สิ่งแรกที่โอมองเห็นค่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์ได้ถ่ายทอดในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ทักษะองค์ความรู้ อันนี้เห็นได้ชัดเจนมาก จากเดิมอะค่ะดวงทองเราก็ขายเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป คือเราก็ ซื้อมาจากเกษตรกรแล้วเราก็รวมสินค้า มายังไงก็ไปอย่างนั้นค่ะ แต่อาจารย์ได้มาช่วยว่า ต้องคัดสิ มะขามจะได้มีคุณภาพ แล้ววันนี้ค่ะ อาจารย์ก็ได้ขยายผลต่อ คือคัด สิ่งที่เรามองเห็นนี่คือคุณภาพจากการเป็นนักคัด แล้วก็ได้ความรู้ที่ข้ามเขามาเลยค่ะอาจารย์ ความรู้ที่มาจาก อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ถ้าหากไม่มีอาจารย์ ดวงทองคงไม่ได้มายืนจุดนี้ แล้วก็การเชื่อมโยงสิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นนะคะอาจารย์นอกจากที่เราจะเชื่อมกันแล้ว หัวใจ ต้องเชื่อมกันก่อน เพราะฉะนั้นบรรยากาศในการทำงานของวันนี้ จึงไม่เป็นบรรยากาศแบบวิชาการ
ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการเนาะคือการเชื่อมโยงกันมันไม่จำจับเข่าคุยกัน หรือว่าต้องมาทำสัญญา MOU ร่วมกันเนาะมันเป็นการเชื่อมใจอะ เชื่อมใจกันมากกว่าครับ
พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออายค่ะ
น้องไอมาจาก
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยนะคะ วันนี้มาทำโครงการเชื่อมโยงคุณค่ามะขามกับทีมอาจารย์
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องไอช็อปอะไรไปบ้างคะ
อันนี้มะนาวกับลูกอมหรือเปล่ามันคืออะไร
เหตุผล
ใช่ลูกอมไหมคะ
พี่โออยากรู้มากเลยว่า เหตุผลเอามะนาวก่อน มะนาวที่จังหวัดเลยไม่มีเหรอคะ
มีค่ะ
แต่น้องไอช็อปเพราะ
<laughs> อยากซื้อค่ะ
อยากซื้อเอาไปใช้ทำอะไร
หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างเลย แต่การได้อุดหนุน
ปรุงไง ก็อุดหนุนไงคะอันนี้อุดหนุน
อุดหนุนเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้เชื่อมโยงแลกเปลี่ยน นี่คือการอุดหนุนเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์สินค้ากัน
ใช่ค่ะ ใช่
เห็นแล้วว่าต้องแบกมะนาวจำนวน10 กว่าลูกกลับจังหวัดเลย
กลับเมืองเลย
นั่น เป็นสิ่งที่แปลกมากค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสินค้าทดลอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อร่อยดี
มันมีความแปลกยังไงคะน้องอาย
มันน่ารักดีค่ะ
มันน่ารักก่อนอันดับแรก
มันเป็นของฝากได้ด้วย
มันเป็นของฝากได้ด้วย
น่ารักดี
ชอบไป เท่าไหร่แล้วคะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย 80แล้วค่ะ
หมดไปกว่า 80 แล้วก็จะมาตามมาอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นนักการตลาด อันนี้เอาไปแค่ชิมลางก็ได้นะคะ มองเห็นโอกาสในตัวเองแล้วหรือยังว่าเราจะอยู่ต้นน้ำก็ได้ กลางน้ำก็ได้ หรือจะเป็นปลายน้ำที่ทำตลาดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่องทางการตลาดเพียงแค่อาจารย์ทั้ง 3 จังหวัดนะคะ จับเชื่อมเรามาให้เจอเวทีนี้เท่านั้นเอง ทุกอย่างมันจะเกิดการรวมตัว เกิดการระดมความคิด เกิดการแตกยอดด้วยตัวของเขาเอง นี่คือธรรมชาติค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้จะสอบถามแม่นิดนึงค่ะว่าก่อนกลับก่อนที่เราจะไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ แม่ได้อะไรกลับไป วันนี้แม่เห็นอะไรบ้างคะ
อ๋อแม่ก็การพัฒนาของกลุ่มของน้องโอ้โหนะคะโอ้โหจะขอชื่นชมมากค่ะลูก เนาะผู้หญิงตัวเล็กๆอายุแค่นี้นะคะเนาะคือคำพูดที่ว่า เถ้าแก่น้อยร้อยล้านนี่ไม่ไกลเลยค่ะลูกจ้ะ
โอ้โห
ค่ะคุณแม่ยินดีด้วยจริงๆนะคะจ้ะ
ค่ะ ณวันนี้อะค่ะ สิ่งที่โอต้องขอความรู้ของแม่กุ้งเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจริงๆอะเราคือคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาค่ะแม่คะ แต่หัวใจสำคัญของคนรุ่นเก่าต่างหากที่เราจะสืบสานได้ วันนี้ถ้าแม่ถ่ายทอดให้รุ่นลูก ลูกจะต่อยอด แล้วก็ไปพัฒนาต่อในเรื่องของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่เรามองไปไกลมาก แต่วันนี้เราต้องหันกลับแล้วค่ะ หันกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่เรามองเราลืมรากฐานและเสาเข็มนั้นหรือเปล่า นี่คือหัวใจของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นในกระบวนการทุกกระบวนการ วันนี้เราจะมาขอความรู้จากแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ นะคะขอบคุณนะคะ
ครับหัวหน้าชัยยันครับคือจากการเชื่อมโยงของ3จังหวัดนะครับเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์และจังหวัดเลยนะครับในการทำโครงการห่วงโซ่คุณค่ามะขามนะครับต่อไปการต่อยอดการพัฒนาต่อไปเนี่ยครับทางหัวหน้า ชัยยันคิดว่าเราจะดำเนินการด้านไหนเรื่องอะไรดีครับ
ดีครับพี่น้องครับ ผมเห็นปัญหาเกษตรกรปัญหาสินค้าเกษตรเนี่ยเราต้องมีผู้ประกอบการคนไทย เศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง วิสาหกิจชุมชนดวงทองเนี่ย มาถูกทาง ต้องชมเชยของมหาลัยราชภัฏทั้ง 3 แห่ง นะครับที่มาดูแต่ในเชิงนวัตกรรมอย่างที่ในช่วง 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเนาะ ที่มาอาจารย์น้ำฝนเนี่ยนะมาคุยกันเรื่อง concept ของ การทำยังไงว่าวันเนี้ย Social cost หรือคนที่มีเงินมีทองอะไรกระจัดกระจายอยู่เนี่ยนะฮะหรือตึกรามบ้านช่องเนี่ยสร้างกัน แล้วไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ก็มี เงินทองก็ล้นแบงก์ก็มีล้นนะหลายคนฝากเงินไว้เฉยๆแต่ว่าทำไงให้มันเกิดดอกเกิดผลแล้วก็ได้บุญด้วยเนี่ย ผมเห็นไอ้โครงการไอ้ชะลอหรือการสร้างมูลค่าเพิ่มมะขามหวานโดยที่ใช้ concept ว่า ธนาคารมะขามเนี่ย อันเนี้ยผมต้องขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะเนาะ <laughs> ต้องถึงว่าท่านไม่มาวันนี้แต่ว่ามันหลายคณะใช่ไหมช่วยกันเนี่ย ถามว่าทำยังไงก็คือต้องไปต่อให้มันเกิดอานิสงส์จากไอ้โครงการธนาคารมะขามหวานเนี่ยซึ่งวันนี้ธกส.มาได้เรียนท่านน้ำพึ่งไปแล้ว ว่าเดี๋ยวผมจะช่วยคุณโอเนี่ยนะฮะทางประธานเนี่ยก็เป็น SME อยู่ด้วยเนี่ยเรา ทำ paper ทำเอกสารโครงการขึ้นไป เพื่อให้ ภาคหน่วยงานพี่เลี้ยงหรือผู้ที่มีพละกำลังทั้งหลายแหล่เนี่ยธกส.เอ่ยเกษตรจังหวัดเอ่ยสหกรณ์จังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ หรือกลุ่มผู้ มีพละกำลังทางทุนนะ คือเศรษฐีมีเงินนะคหบดีไม่รู้จะทำอะไรเปิดอันนั้นก็ไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยลองมาทำแบบนี้ได้บุญด้วยเงินของท่านเนี่ยก็เลยทำยังไงก็คือพรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกรอ.จังหวัด นะฮะ ทำอย่างนี้แล้วก็อยากจะระดมให้ท่านผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนเนี่ย ให้การสนับสนุนโครงการไอ้ธนาคารมะขามหวานตรงนี้ แล้วก็คิดว่าถ้าท่านผู้ฟัง ขออนุญาตกราบนะครับว่า ถ้าเห็นว่าอันนี้ดีเนี่ยมาช่วยกัน นะอยู่ใกล้อยู่ไกลตรงไหนเนี่ยวันนี้ มะขามหวานเพชรบูรณ์มันก็ไม่ได้เยอะทุกอำเภอทุกหมู่บ้านแบบนั้นนะ แต่ถ้าเกิดรู้ว่าวันนี้ถ้าช้าไปเนี่ยมันเสียหมากเสียขุนเสีย มะขามหวานจะถูกตัดเป็นเขียงไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วทำไงมีหนึ่งเดียวในโลกแท้ๆเนี่ย จะมาช่วยกัน
จากฟังที่ท่านหัวหน้าได้พูดนะครับ ผมก็พอสรุปใจความสำคัญได้ว่านะครับ หลักของมะขามเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยนะครับ ในแหล่งนี้เนี่ย การรวบรวมมะขามที่มีคุณภาพและดีเนี่ยเราสามารถบอกกับ ผู้ซื้อได้ว่ามะขามดีมีคุณภาพของเพชรบูรณ์มันอยู่ตรงไหน หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ การป้องกันทุนผูกขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลงจีนนะครับ ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าเขาเนี่ยกำลังลุกเข้ามาจนถึงสวนแล้วครับลงจีนนะเราจะป้องกันและเราจะทำยังไงนะครับ โดยที่มีการดำเนินกิจการต่อยอด ไม่ว่าจะการเรียกว่าเป็นฝายชะลอมะขาม หรือว่าธนาคารมะขามนะครับ อย่างที่ท่านหัวหน้าได้พูดนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐ นะครับ ต้องมาช่วยกันระดมความคิดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าสถาบันการศึกษานะครับ ที่มีองค์ความรู้นะครับ ต้องมาช่วยกันคิดแล้วครับว่าเราจะทำยังไงครับทำให้เกิดการชะลอมะขามให้อยู่ในพื้นที่นะครับ มีธนาคารมะขามนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็วิชาการนะครับ มาช่วยกันครับ
ผมไม่ใช่แต่ระดมความคิดอย่างเดียวแต่ว่าใครมีแรงต้องออกแรงใครมีเงินต้องออกทุน ใครมีตลาดเอามาใครมีองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆเพื่อรักษา เพชรเม็ดงามที่ฟ้าประทานให้เพชรบูรณ์นะครับมะขามหวานหรือให้พี่น้องเมืองเลยพี่น้องอุตรดิตถ์เนี่ยเพราะมีภูมิประเทศคล้ายกันเนี่ย
ฝากไปถึงหน่วยงานภาครัฐแล้วนะครับ ก็คือสิ่งสำคัญเลยครับ ผู้ร่วมลงทุนนะครับ ท่านใดที่จะมาเป็นผู้ร่วมลงทุนนะครับ ในการทำ ธนาคารมะขามหรือฝายชะลอมะขามนะครับ นอกจากจะ ทำให้มะขามดีได้ยังอยู่กับ ผู้ประกอบการนะครับ อยู่กับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเนี่ยยังสร้างงานสร้างโอกาสให้กับคนในชุมชนนะครับ ได้มีงานทำตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากได้ด้วยนะครับผม
อาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของกว่าจะมาเป็นดวงทองอาจารย์ช่วยในเรื่องของการริเริ่มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกระดับจากวิสาหกิจ ขึ้นสู่บริษัทได้อย่างไรอาจารย์มองเห็นอะไรในกลุ่มดวงทองหนึ่งปัญหา
นะ
เรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ เดิมทีความเป็นมาก็คือจากเมื่อสัก 3-4-5 ปีที่แล้วนะครับ ทางสถาบันวิจัยมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ยได้โจทย์อยากจะได้โจทย์นะก็เลยประสานมาที่ชุมชนวิสาหกิจชุมชนต่างๆในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับให้เข้าไปแลกเปลี่ยนนะครับโจทย์ปัญหาว่าทางผู้ประกอบการในชุมชนเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเป็นโครงการหนึ่งแล้วก็ดวงทองตอนนั้นเป็นวิสาหกิจชุมชนดวงทองก็ได้เข้าไปให้โจทย์ปัญหาซึ่งทางผมนะก็เป็นอาจารย์ผู้วิจัยที่ก็เข้าไปร่วม การสัมมนานะครั้งนั้นด้วยก็ได้มีการ ให้โจทย์วิจัยมานะครับช่วงนั้นว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ มะขามกระบวนการผลิตมะขามเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรต่างๆนะก็จึงเป็นที่มา ให้กับทางตัว ผมและทีมงานเนี่ยได้มาลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่นะมาลงพื้นที่แล้วก็มาเก็บข้อมูล เพื่อเอาไปข้อมูลปัญหาของชุมชนเนี่ยไปพัฒนานะตอนนั้นก็มาที่ดวงทองซึ่งดวงทองตอนนั้นเป็นวิสาหกิจชุมชนดวงทองก็ยังไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือในการแปรรูปนะครับ ผลิตภัณฑ์จากมะขามมากเท่าไหร่นะก็ยังเป็นแบบ ใช้แมนนวลอยู่ใช้ แรงงานคนอยู่นะครับตอนนั้นก็เข้ามาแล้วก็ได้นำปัญหาไปเขียนเป็นโครงการวิจัยเพื่อขอทุนวช. ก็ได้ทุนมาส่วนหนึ่ง ก็ได้ทุนมาก็ได้เริ่มก็มีกระบวนการเริ่มทำวิจัยได้มีการพัฒนา พวกเครื่องนะครับให้กับชุมชนดวงทองโดย บูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนโดยให้นักศึกษานะครับนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการผลิตนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับได้มาลงนะได้มาทำวิจัยได้มาเอาโปรเจกต์ โครงการวิจัยของนักศึกษานะให้มาเก็บพื้นที่เก็บข้อมูลในพื้นที่นะเครื่องแรกน่าจะเป็นเครื่อง บดและอัดก้อนมะขามนะครับเวอร์ชันแรกๆนะครับตอนนั้นก็ได้ ให้นักศึกษาได้มาลงแล้วก็ได้มีการทำแล้วก็ เอามาให้ ดวงทองทดลองใช้ แล้วก็ พอใช้ไปใช้มานะครับเมื่อมาปีต่อไปเราก็ได้มาลงอีก ลงอยู่เรื่อยๆจนดวงทองได้มาแลกเปลี่ยนโจทย์ปัญหานะกับทางทีมงานผู้วิจัยนะครับกับทางผู้ผมเองก็ได้ทำมาตลอดทั้งปีได้มีการอาจารย์มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับก็ได้เอามาเขียนเป็นขอทุนวิจัยในปีที่2อีกนะครับก็ในขณะเดียวกัน ก็ยังส่ง นักศึกษานะครับเข้ามาเก็บข้อมูลแล้วก็ทำพัฒนาโจทย์ให้กับตัว ของดวงทอง จนเป็นที่มาถึงได้ชุดพัฒนาชุดเครื่องมือการ แปรรูปมะขามเปรี้ยวครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดเครื่องอบนะครับเครื่องคัดอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็ได้นำมาสร้างนะครับโดยมีการโคกับดวงทองตลอดนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ทำแล้วอย่างนี้มันมีปัญหายังไงเราก็เอาตัวเครื่องมาให้ทางชุมชนให้ดวงทองใช้แล้วก็ดูว่ามันมีข้อจำกัดปัญหาอะไรต้องแก้ไขอะไรปัญหาอะไรเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ2 ปี 3 ปี จน เรารู้จักกันดีจนเรามองว่ามันจะอยู่แค่นี้ไม่ได้นะครับ ต้องการความเป็นรูปธรรมเราก็เลยได้ดำเนินการโดยเป็น ตัวแทนคณะเทคโนโลยีเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับได้ ทำ MOU นะครับแบบความร่วมมือนะครับให้กับ ระหว่างดวงทองผู้ประกอบการดวงทองกับคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนำโดยสาขาเทคโนโลยีการผลิตและก็สาขาวิศวกรรมการผลิตและการจัดการ ได้ เข้ามานะครับเพื่อที่จะเริ่มส่งเสริมให้ดวงทองได้ มีศักยภาพในด้านเครื่องไม้เครื่องมือนะอย่างเป็น เต็มที่นะเป็นรูปแบบเป็นเชิงเป็นทางอย่างเป็นทางการนะและแม้กระทั่งการบูรณาการการเรียนการสอนหรือการบริการวิชาการเราก็มาช่วยนะครับดวงทองพัฒนาไม่ว่าจะเป็น เรื่องการทำโครงการเกี่ยวกับบำรุงรักษาพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่อะไรพวกนี้ครับ ก็ได้มาช่วยแม้กระทั่ง มันประสานสารไปสู่ ในเรื่องการทำเข้าสู่มาตรฐานนะที่เป็นมาตรฐานอย.ต่างๆนะครับก็ เมื่อทำมาตรฐานต่างๆแล้วเนี่ยแล้วก็ได้อย.อะไรมาแล้วเนี่ย ก็มีการเติบโตนะครับจึง ส่งเสริมเพื่อให้ ได้งบประมาณ ในการช่วยเหลือมากขึ้นแล้วแม้กระทั่งการบริหารงานที่มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรว่ามันคล่องตัวมากขึ้นเราก็เลยส่งเสริม ให้ทางดวงทองนะครับได้จดนะครับเป็นรูปแบบในเป็นบริษัทเพื่อที่จะ มีช่องทางการขอทุนเข้ามาพัฒนานะครับให้กับชุมชนให้กับตัว กลุ่มดวงทองเองได้เจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็คือประวัตินะครับความเป็นมาที่เรายังจับมือคงอยู่กันอยู่ทุกวันนี้ครับผม
ค่ะสิ่งแรกที่ ที่เราดวงทองมองเห็นนะคะ จากกลุ่มผู้ประกอบการตัวเล็กๆ จากชุมชนเล็กๆ คนหนึ่งได้เข้าสู่อาจารย์เข้าลงพื้นที่
ครับ
ให้การพัฒนาแล้วก็ยกระดับนั่นคือมองเห็นโอกาส
อืม
สิ่งที่อาจารย์หยิบยื่นให้อ่ะคือโอกาส
อืม
ในการพัฒนาทั้งองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม
อืม
อันนี้เราเห็นชัดเจนเลยค่ะว่า อาจารย์ให้มากกว่า ในห้องเรียน อาจารย์เป็นผู้ให้ เหมือนครูอะค่ะที่ให้วิชากับผู้ประกอบการจริงๆในพื้นที่ สิ่งที่ดวงทอง ได้ใจอาจารย์เลยจริงๆว่าตอนนี้คือเรายังอยู่กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็น1ปีที่ผ่านมาแม้ว่าดวงทองจะอ่อนแอแค่ไหน3ปี5ปีวันนี้ดวงทองเข้มแข็งก้าวขึ้นมาสู่ในบริษัทดวงทอง2022จำกัดอาจารย์ก็ยังเป็นครูที่
ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้อีก
ยังเป็นที่ปรึกษาให้อีกเนี่ยค่ะเป็นพี่เลี้ยงตลอด
ไม่ทิ้ง ได้
ในกระบวนการผลิตอ่ะโอมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ ขีดความสามารถ หากเราจะก้าวเข้าสู่ ตลาดและโอกาสได้ปลาตัวเล็กๆอะค่ะ โอกาสที่จะพัฒนา ขึ้นสู่ตลาดใหญ่ได้อันนี้ความรู้คือความสำคัญมากค่ะเราได้รับโอกาสนี้ในรั้วมหาลัย แล้วก็แบ่งปันให้กับนักศึกษาลงพื้นที่
ใช่
อาจารย์ไม่เพียงเอาเครื่องจักรไว้ในรั้วมหาลัยแต่อาจารย์ใช้นักศึกษาแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนั้นลงพื้นที่จริงๆเราจึงเห็นปัญหา แล้วเราก็ได้รู้ปัญหาและแนวทางการแก้ไขใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนี้ค่ะดวงทองพัฒนาขึ้นไป และดวงทองจะเป็นกลไก สำคัญเป็นข้อต่อสำคัญในการขับเคลื่อนเฟืองอีกเฟืองหนึ่งค่ะอาจารย์ที่จะ
ภายในชุมชน
ขับเคลื่อนชุมชนต่อไปได้อย่างไรเพราะว่าวัตถุดิบที่ยังอยู่ในท้องถิ่นตอนนี้ อำเภอหนองไผ่แค่อำเภอเดียวมีผลิตภัณฑ์ มีวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปมากกว่า3ล้านกิโลในหมื่นไร่ในอำเภอหนองไผ่แต่จริงๆแล้วหัวใจใจกลางของจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่ปลูกมากกว่า 5อำเภอ
มาก ใช่
อำเภอเมืองอำเภอหนองไผ่อำเภอวังโป่งชนแดน
ใช่ใช่
แล้วก็อำเภอบึงสัมพันธ์ตรงนี้เป็นเขาอีกชั้นหนึ่งค่ะอาจารย์ถ้าหากเรามองพื้นที่บริบทของผู้ปลูกแล้วเราจะเห็นว่าเกษตรต้นน้ำ
อืม
เกษตรกร ยังสามารถยกระดับ เป็นทั้งนักคัด
อืม
เป็นทั้งนักแปรรูป
อืม
แล้วเป็นนักการตลาดได้ในเวลาเดียวกัน
อืม
ต้องขอบคุณวันนี้ดวงทองต้องขอบคุณอาจารย์ที่ เพิ่มโอกาส ยกระดับขีดความสามารถให้กับดวงทองก้าวมาสู่วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ